สวัสดีจ้ามาเด้อพาสาวเล็กมาเก็บ มาเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยแดงจึงคืงอยู่นี่ โอ้กว่าสัน นี่เด้อจ้าเด้อแดงคักแดงแน่ ทั้งพี่กับพี่ไก่เด้อจ้าเด้อ มาไกลเด้อนี่ มาไกลคักเด้อพี่น้องเอ้ย โดกโดกคัก20ถังได้อยู่เด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิสุดท้ายนี่สิถ่ายเบิ่งเด้อจ้าเด้อได้อีหลีเด้อ20ถังก็บ่ตัว มันดกแห้งซ้ำนี่ก็ได้คนละ9ถังล่ะ เที่ยงยัง เออยังไม่เที่ยงได้9ถังก็เด้อนี่ ได้แท้20ถัง นี่เด้อจ้าเด้อ
มาเด้อพี่น้องแมว
นั่งเก็บบ่ไปสายบอกนี่ก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยหลายคัก อ้าวหน่วยใหญ่ดกหน่วยใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เล็กๆตรงนี้สิ
โอ้ my god
เอามาตักตรงนี้
โอ้ตาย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 
ตัก เออ
พี่ไก่
มาตักตรงนี้ก่อนดูดิ
โอ้ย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  ตายแล้ว
มามาพี่น้องมามามาเด้อนี่มาตักลิงงอน
ให้สูเล่งอยู่เนี่ยเขาจะมาเอาของสูอะ
เบิ่งเด้อนี่ตัก หมองนึงนี่เต็มอันนี้ เต็มตะแกรงเด้อจ้าเด้อเบิ่ง สุกหมดเนาะหมองนี้เนาะสุกหมดเลยนี่
จ้ะ
โอ้นี่เด้อพี่น้องเอ้ย สาวเล็กสาวไก่
ไก่ขาว
ตักหลอนดีขนาดเลยเล็ก
ใช่ โอ้ตายแล้ว
ว่าปลาไก่
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
ตักเต็ก เออตักหลอนดีแท้ ตักหลอนหมดเลย ป๊าดดกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อบัดสิว่าครับว่า
อยากนอน
เดี๋ยวสิว่าตัวเนาะ
ไม่ตัวแล้ว
ยิ่งเข้ามาลึกยิ่งดกเบิ่งอุ้ย เป็นก้อนอยู่แม่ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นก้อนอยู่
พี่ไก่
ดกขนาดเลย ตรงนั้นก็ดก <laughs> ตรงนั้นก็ดก
ไม่ไปเหรอ
มีแต่มองดกดกพี่น้องเอ้ยจะไปทางใด หันซ้ายหันขวาก็มีแต่ลิงง่อนเต็มไปอยู่ นี่เด้อนี่เด้อ
ลูกเล็กแต่สุกดี
ได้เก่าถังแล้วเด้อพี่น้องได้เก่าถังแล้วเด้ออย่าบอกไผได้เก่าถังแล้ว กว่าสิฮอดค่ำประมาณ20ถังได้อยู่จ้ะ
200 โล
เนาะอุ้ยแดงจริงคือข้างในยิ่งแดงไหม
วันหลังเข็ดแล้วไม่มาแล้ว
ได้ไปเยอะเกิน
ร้อนไม่หมดร้องไห้ร้องห่ม
อุ้ยพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ได้เด้อจ้าเด้อนี่ปลานี่
พี่ไก่กูไม่ไปแล้ว
งามแดงงามว่าซั่น
5 บวกนี้เต็มถังอะ
เออนี่ แดงหมดเลยเด้อพี่น้อง งาม แห้งพร้อมบ่เปียกเหมือนตอนนี้บ่เปียกแล้วเซาเปียก ยังไงก็ฝากติดตามไม่ได้จ้าเด้ออีกคลิปนี่